เกมนี้นะครับผมก็เจอตัวบางเยอะนะครับ คิดว่าน่าจะมาเล่นนะ Skud สาย full damage เนี่ยเรียกได้ว่าสาย full damage กายภาพที่หมัดหนึ่งอ่ะสามารถที่ล้มได้เลยนะ เกมนี้ก็มีโอกาสในการหยิบมาแก้รูอี้ด้วยนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงอะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยไปรับชมเลยครับ Golden เติมเกมบริการเติมเกมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเลือกเติมเกมอีกมากมาย มีทั้งเติมในเว็บ add ไลน์และก็มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะก็สามารถเติมได้เติมถูกเติมไวต้อง Golden เติมเกมเท่านั้นครับผมเกมนี้ก็มีตัวบางๆครับผมไปเล่น set item กับสาย full damage ดีกว่านะ Skud full damage เนี่ย versus กับสกเฮ้ยไม่ใช่แพนด้านะ full damage ครับใครจะชนะนะผมว่าเปิดก่อนได้เปรียบอะ ผมก็บางเขาก็บางไง โอเค ผมจะเล่นเป็นเน้น full กายภาพเลยนะครับ เอามาแบบแก้ทาง burst damage ดุยด้วยนะแบบกลับวงไม่ทันลงไม่ทันอะไรเงี้ย damage สุดไปเลย ก็ดีมากๆนะเรียกได้ว่าแก้ทางรูอี้ได้ดี ทีเดียวครับผม เดี๋ยวนะทำไมเขามาเลนผมเยอะจัง เดี๋ยวผมต้องรีบตีมังกรเล็กตรงนี้แหละ ยิ่งคุมตรงนี้ได้ก็ยิ่งได้เปรียบเยอะมากๆครับ โอเคเนี่ยเห็นปะคือถ้าเจอแบบ carry ที่เขายืนเลนคนเดียวได้ครับก็สามารถปล่อยได้เลยนะ ผมว่าก็ roam อาจจะมาเดินช่วย mage หรือว่ามา gank offlane ก่อนนะช่วงต้นเกมนะว่าต้นเกมอะ offlane มันก็สำคัญมากๆครับในการเก็บสามนะสามหลุมของการฟาร์มเลยทีเดียวครับปูนะมังกรเล็กเล็กก็มังกรเล็กฝั่งขวาครับ เรียกได้ว่าเราไม่ต้องรอเนี่ย wave ต่อไปอะเราเวลสี่แล้วนะครับ คือออกจากป่ามาปุ๊บเนี่ย พร้อมเล่นเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็น choice ที่แบบได้เปรียบกับ offlane ฝั่งตรงข้ามมากๆครับ โอเค เห็นไหมพยายามเก็บเก็บให้ไหวอะอย่างนี้ผมน่าจะได้เปรียบนะฮะแพนด้ามากๆเลย เดี๋ยวรอเล่นเป็น Broken ชิ้นแรกครับ กดชาร์จสองไว้เล่นได้เนี่ยเฮ้ยเขาแรกเหรอ ผมทุบไปหนึ่งหมัดครับ แล้วก็ flicker ulti ตรงนี้ครับผลักแพนด้ามาอย่างไกลแล้วก็โดนผีเสื้อผม first blood ตรงนี้ไปได้ครับ ไม่ใช่ครับ เหมือนจะตัวแรกไปแล้วนะแพนด้าเขา burst damage สุดไปเลยอะ ไปจังหวะที่เราเล่นได้ยังไงเพื่อนโฟกัสมังกรไหม มันทุบไม่ถึงอะแล้วผมพยายามที่จะฝืนนิดนึงนะเฮ้ยแพนด้ามาอีกรอบนึงแล้วเหรอโอ้ยดึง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 ผมรอ skill สองนิดนึงครับ กดชาร์จรอนะรอ ulti ของแอนเนตหมดตรงนี้ครับ แล้วก็รอจังหวะพุ่งทุบนะเออล่อไปนะครับ แต่ fight ยังไม่จบนะ ผมพยายามค่อยๆเล่นครับเพราะว่าก็ต้องรอ skill นิดนึงครับ ฝั่งเขาตัวโซนก็ค่อนข้างดีครับ โอเคน่าจะไม่ได้โซนตรงนี้เดี๋ยว warp กลับบ้านก่อนเลยกันเนี่ย แต่ว่าเขาตีมังกรอยู่ถ้าผมขี่สเก็ตบอร์ดมาได้ คือต้นเกม damage ผมอาจจะแรงมากนะครับ เรียกได้ว่ารองเท้าเจาะเว่นะครับตามด้วยโบเคนนะ คือทุบทีเนี่ยหนึ่ง combo น่าจะ หายไปเลยนะครับ ในหนึ่งเซตนะ โอเค โอ้โห ถึงขั้น ulti นะครับในการที่ เคลียร์ตรงนี้ไปเลยเอาไปหนึ่งหมัดครับครึ่งหลอดเนี่ย ได้ครึ่งหลอดตรงนี้ครับ โอเคกักคลิปนิดนึงครับให้เขาไม่ได้ตัวนี้เนี่ย ผมก็จะชิงความได้เปรียบเรื่อยๆนะครับ แน่นอนว่าผมเนี่ย skill shot ในการลัด พวกปูพวกมังกรเล็กอะน่าจะดีกว่าแพนด้านะ โอเค ตึงๆไปเลยครับเกมนี้ ผมต้องรีบหาโบเคนในไวครับ เอ๊ะแต่ว่า warp เล่นบนได้นี่ผมลงมาก่อนนะเหมือนจะโดนไดหลังป้อมเลยนะแต่ว่าเนี่ยตรงนี้เหมือนจะโดดเดี่ยวครับผมผลัก ulti กลับเข้าป้อมแล้วก็พุ่ง skill หนึ่งทุบไปเรียบร้อยครับ เก็บ kill ตรงนี้ไปได้อย่างสวยเลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอเค โบเคนมาแล้วสี่นาทีครับ ตามด้วยโอมิอาร์นะจริงๆจะขึ้นดาบแดงก็ได้นะแต่ผมว่า ผมอยาก อะไรที่มันไวนิดนึงครับ skill ไปแล้วแต่ว่าน่าจะรู้ตัวว่าผมมานะครับ โอ้โหหมัดหนึ่งนี่เกือบแบบเคลียร์ creep เคลียร์ creep แล้วก็หายหมด เซตเลยนะ ตรงกลางบวกตรงนี้ครับเป็นเน็ตกลางติมาแล้วก็แพนด้าลงนะจะเล่นสุดหรือเปล่านะผมชาร์จ skill รอนิดนึงครับเหมือนจะไม่ได้เข้ามานะ น่าจะเติมบอลนะครับผมน่าจะไม่ไปนะ อาจจะไปเคลียร์ล่างครับเพราะว่าตรงนี้คิดว่าเพื่อนอาจจะไหวหรือเปล่า ต้องรอดนะเพื่อนถ้ารอดนะผมได้ล่างฟรีเนี่ย โอเค แต่ว่าอีกแค่สามวินาทีครับสเก็ตบอร์ดเขาขี่มาได้ผมต้องรีบตีป้อมตรงนี้ ต้องรีบตีครับชาร์จ skill สองต่อยป้อมอุ้ยมาจริงครับเบอร์ล่อตรงนี้แต่ว่าผมเวลนำเองหนึ่งเวลครับแล้วก็ชาร์จ skill หนึ่งผลักด้วย ulti เอ้าไม่มี ulti เหรอ เรียบร้อยแล้ว ผมต้องรีบวิ่งให้ไวครับ ยังรอดยังรอด เออรอไม่ได้ดูเซตให้ผมไงแบบ คิดว่าจะไหวหรือเปล่าผมพุ่ง skill หนึ่งต่อยทีโคตรแรงไง เออเขาก็กด ulti ไม่ทันนะโดนผมปัดสะบัด ulti ไปก่อนเนี่ย มาหรือเปล่า นี่โดน skill สองเต็มๆแล้วแล้วก็วัดเชิงตรงนี้ของผมยืนตีไปเลย <laughs> คือมันก็แบบทำอะไรไม่ได้คือถ้า คือถ้าเขากลับไปทางฝั่งฟากหนึ่งเนี่ยผมก็น่าตีไม่ถึงนะ แต่เหมือนเขาจะวัดใจผมปะ อุ้ยผ่านกันตีตรงนี้ครับยังสวยแล้วก็เซอร์เฟซย่ำไปโอ เหมือนจะไม่ดีครับ เอ้ย โห นึกว่าจะรอดนะแต่ว่าเขาตามสุดจริงครับ แล้วเขารอดด้วย คุณต้นมี แอล ดี แถม skin rare เพียบ สวยๆหล่อๆทุกตัวนะ มีอัปเดตตลอดได้ที่เพจคุณต้นเลยนะครับผม อ๋อล่อเล่นเป็นเซตสาย full damage เหมือนกันครับแน่นอนว่า <laughs> คือเกมนี้เอ้ยติดติด เกมนี้คือสาย full damage อะวัดกันเลยนะ โคตรจึงไอ้ตรงกลาง เขาได้เปรียบอะมีลุยในการเรียกครับเราต้องค่อยๆเล่นนะเพื่อน เราจะวัด fight นะครับคนน้อยกว่าไม่ได้ ชาร์จ skill สองมาตรงนี้เพื่อได้รีบเคลียร์กลางครับ ทำไงก็ได้ให้เขาแบบบุกกลางแล้วไม่ได้ ป้อมกลางสำคัญครับในการยึดไว้ตรงนี้ จะได้เล่นง่ายหน่อย ไอ้แพนด้าอยู่บนเนี่ยผมแม่แอบตรงนี้ได้เนี่ยเฮ้ยเขาเดินมาผาตีไปแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งต่อยต่อยทีนึงหมัดหนึ่ง เอ้ย ติดผีเสื้อนะแต่ว่าเมื่อเกิด ulti ก็น่าจะไม่โดนไหม โอ้รอดจริงครับ เสียดายนะอีกแค่ damage สุดท้ายเท่านั้นนะครับผมจะปิด damage ได้ แต่ไม่เพียงพอนะ โอเคต้องรีบหาดาบแดงให้ไว ผมว่าหนึ่งเซตอะได้เรื่องนะถ้าดาบแดงมาตอนเนี้ย เฮ้ยตรงกลางเพื่อน เหมือนจะบวกกันไปครับทั้งที่ carry ก็ไม่อยู่นะแต่รู้สึกว่าเหมือนจะไหวครับ โอ้โหน่าจะเป็นพลังของซาต้าหรือเปล่า patch นี้เรียกได้ว่าเขามาแรงมากๆครับ และยิ่ง combo กับ ลมนะที่เป็นการเรียนเตะให้สองทีโห ยังไงก็น่าติด meta หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยซาต้าผมบอกเลย คือเก่งมากเลย เก่งแบบเก่งเวอร์ตอนนี้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ไม่รู้ว่า buff มาให้ติด meta รอบนี้จะโดน nerf อีกหรือเปล่าครับรู้สึกว่าก็เก่งมากๆเลย ดูดิ โอ้โหผมพาให้ โอ้ย โอ้โหเขาแค้นไหมเนี่ย ยังไงครับรอดูจังหวะอยู่ตรงนี้ครับชาร์จ skill สองรอนะแล้วก็ flicker ไปแล้วเนี่ยน่าจะติดไปแล้วผมใส่สุด max ตรงนี้ครับ ปิดคิวนะไปได้ครับหมดตี้นะ แต่ดูเหมือนว่าน่ายังจบไม่ได้ครับ เป็น damage ห้าคนได้ก็จริงครับแต่ว่าไม่มี creep นะ ในการเข้าเข้าบ้านเพื่อจบบ้านเนี่ย โอเค รู้สึกดาบแดงนานมาก <laughs> โอ้โหเอาจริงแค่แบบให้ซาต้าก็วิ่ง ulti เปิดได้เลยก็ยังได้ครับ บินแรงมากบินแรงไม่พอมีสอง ulti ครับในการรีของ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โรมี่ของเราครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
<laughs> บินไม่พักเลยเพื่อนเอาดี ดูดิโอ้โหบินอย่างนี้ก็ จะรอดได้ไงอะเฮ้ยโหผมผ่านกันตีไม่ทันครับแต่ว่าแพนด้ามาล้วงหลังได้ตรงนี้ครับผมไม่มี skill ในการไล่ต่อแต่ว่าต่อยธรรมดาแรงมากตรงนี้ครับอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นสวยเพื่อน
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอ้โห เรียกเรียกได้ว่า fight มารัวตอนนี้ผม ต้องการดาบแดง <laughs> ดาบแดงดาบแดงดาบแดงด่วนๆ โอเค เนี่ยเห็นปะคือเราออกโอมิอาร์มด้วยมันก็เป็นข้อดีที่แบบบวก damage ให้กับเราด้วยฮะ แถมตีไวเนี่ยผมชอบตรงนี้ครับเวลาที่ skill หนึ่งอะต่อยรัวมากครับ และมันแรงด้วยประเด็นอะ โอเคเริ่มแรงครับเริ่มแรงเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกไปเกมนี้ก็แทบไม่มีแท้งเลยครับเป็นโอกาสที่เราสามารถที่เล่นสาย full damage ได้ ที่แบบจะทุบแบบสักหมัดหนึ่งอะไรเงี้ย ชอบ แนวสุดอะ เอ้ยมีคนโดนไล่ล่าครับแพนด้ามาตรงนี้ครับแล้วผมชาร์จ skill สองมาครับวิ่งไล่ล่าเหมือนกันทำเพื่อนผมเหรอเรียบร้อยครับหมัดเดียวล่วงเนี่ย มันติด stack ผีเสื้อ เห็นไหมคือได้ดาบแดงปุ๊บคือมันมันแรงมากครับ damage นี่คือเห็นชัดเจนเลย เฮ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาปะล่ะ เฮ้ยเจ็บอืมทุบไม่โดน ถ้าทุบโดนก็น่าจะ เลือดมิดหลอดเมื่อกี้ผมเอาบัวนะ เฮ้ยซาต้าไปแล้วเอาจริงจบได้เหรอเฮ้ยพลังแห่งซาต้าเกิน เนี่ย
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
เพียงแบบ เอาไงเพื่อนผมปัดสะบัดตีให้ก่อนโดนแพนด้าตรงนี้สวยๆเลยครับ โอ้โหแต่ว่ายังรอดไม่ได้ไง รอคีปครับอันนี้ไม่ใช่คีปนะ <laughs> โอ้โหดอกเข้ามาแรงนี้ผมหมัดหนึ่งครับแพนด้าร่วงไปแล้วนะอ่ะเอลเลอร์จะอุ้ย หายไปเลยเอาจบเลยครับ ลังงงอยู่ <laughs> คือผมก็พยายามกดตีรัวนะคือถ้าเขา warp มาใกล้ผมอะก็คือโดนหมัดผมนะ เรียบร้อยเลยครับ จริงคิดว่าน่าจะจบไม่ได้นะแต่ว่า พลังแห่งการ combo ซาต้าครับ กับดอเรีย เอ้ยไอ้สองตัวนี้เก่งจริงครับผมว่าเนี่ยแทบไม่ต้องหาตัวเปิดได้เลยคือเล่นเปิดเองเลยนะครับในการบินทำจังหวะแรกแล้วก็เรียนติบินอีกรอบนึงนะ
อยู่คนเดียว
ชนะเกมนี้ไปได้หนึ่งร้อยยี่สิบดาวให้กับสกัดสาย full damage เนี่ยถ้าไม่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเอาไว้เจอกันใหม่นะครับ ถ้าคิดว่าแรงก็สามารถคอมเมนต์ได้ <laughs> ผมชอบนะ ชอบเล่นสายนี้